สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่ที่ยูเนียสวอชิงตันนะสันนี้เป็นคนถ่ายให้ให้ตันดี้ใช่อันดับที่ห้าแล้วก็เสร็จงานที่พิพาร์ทเมนแล้วนะครับที่เมืองไทยก็ทีห้าคงไม่ใครดูหรอกก็อาจจะให้คนที่เมืองอื่นดูนะเพราะว่าเนึตพิพัฒหยุดนี้ก็จะเป็น red square ไร red square yes yes อันนี้ก็เป็น red square เป็นเป็นศูนยกลางของยูเอฟโอชิงตันนะครับ red square ก็เรียนเหมือนที่ slowly slowly and move ช้าๆ red square ใกล้กับ soviet union ไร ya soviet union lenin Why why is c a l l e r e Square h e r e It is ก็คือมันจะเป็นเหมือนกับอิฐสีแดงนะแล้วก็นี้เป็น when was university established it over 19, 18 something <c oughs> I f I pay attention to this guy think. s คือ้องสมุดอัเขาอันนี้ก็ Harry Potter เ r ครับเหมือนเหมือน Harry Potter Library นะถ้าดูใกล้เนี่ยสวยมากเลยมันจะเป็นห้องสมุดเหมือน ของแฮร์รี่พอตเนะก็ถ้าเกิดเข้ามาข้างในก็ดีผมเคยมานั่งอ่านหนังสืออยู่บ่อยๆนะดี่าเทีเซ็ยพชอรเอออย่าอย่าอย่า่เอนิดเบเกอร์โอเคฮาวายทุกคนโอเค h อนใ library ส o นให้ o library ของครับแฮร์รี่พอตเ library นะใช่แฮร์รี่พอตเตอร์นี่คนนี่คื the Kane Hall อันนี้เป็นห้อง Kane Hall ที่สันดีเขาเป็นที่เขาเลคเชอร์นะครับ อ่าทันทีก็ที่อืู่ประธานาธิบดีออฟฟิศประธานาธิบดีชอฟฟิศอันนี้เป็นห้องของท่านประธาน The Concert Hall Concert Hall Mini Hall อันนี้ก็เป็นคอนเสิร์ตอลล์นะครับโอเคไปทางนู้นเป็นวิสตาไปกระโดดเป็นนาบิสตานะครับนี่ก็จะเดินไปเรื่อยก็จะเป็นโถงก็มีเนี่ยแต่สังเกตไหมว่าเขาก็สบายๆแล้วแต่งตัวการงานและปริญญาสบายๆนะก็โอเคไปดูฟอร์จูน Explain พนเออ เดอะฮาร์ดิ right? a อล i ทเ e เนียวิสต้าใช่ไหมมันจะเป็นยอด Mount Rainier คอสซซีแอตแลนด์มาร์คคือถ้าเราดูไปทางทางขวามือเนี่ยถ้าเกิดบรรยากาศดีๆเนี่ยมันจะเห็นภูเขาใช่มภูเขาเรเนียนะฮะหรือม o u n t r a i n ที่จะอยู่ไกลๆแต่วันนี้มีเมฆก็เลยมองไม่เห็นนะครับก็เป็นหมายรายที่สวยนะโอ้อากาศเย็นแล้ววันนี้ประมาณสัก10 12องศา We just came from my history department graduation that just happened an hour ago Go ahead, go ahead. I'm not be too excited โอเค and then you happy now yep a เป show ท t over there John h e l l e r fountain John h e l l e r what เป็น m o u e ป John h l l e r m e fountain เป็นน้ำผพน้ำูประจำมหาวิทยาลัยใช่ไหมแนที่ไปด้านยูโชมีเดอร์ Melinda g a t e me <Huh? S 1> building m e l g a เอาใ show อยูงโอเค ก็เป็นแคมปัสที่สวยนะกรเป็นหน่วยราเก่าวเรับอกว่าร้อยร้อยเอาาพันด้วยเอสโก้เลย100เ a อสโก้18ซัมปิ้งเย18 something ครับ1878อันนี้ก็มีสบายๆถ้าดูเขาก็แบบคืองานที่นี่รับริญญาก็สบายๆโ,โปรเฟสเตอร์อะไรก็ง่ายๆนะฮะก็ <laughs> <laughs> แต่พรุ่งนี้มีงานของรวมอันนี้เป็นงานของดีพาร์ตเมนต์นะครับอันนี้ก็เป็นอะไรนี้อันนี้ก็จะเป็นคอร์ดที่ยาวไปนะแล้วก็อาร์นดีไวต์ดนยูโซยูเซลล์ดิโกเฮด อันนี้คือชุดที่มารับปริญญาเขาของดี่พาร์ทเมนนะครับโอเคอันนี้ก็เป็นน้ำพุใหญ่ And then we can go to the court, maybe ะไม h มีโ h ตูเดอร์โนตูเดอร We're happy there's not raining today at least a little yeah at least there's a little raining รถมาเยอะจบนิดหน่อยนะ เดี๋ยวไปคุยทุลุคอดสันดีนะบิลเกตเกมส์ฮอลล์อ่านี่เป็นเกมส์ฮอลล์เกมส์ฮอลล์เดอะเบย์ไร้เยอะเกมส์ฮอลล์อันนี้กับนี่เดอะไรวันไร้เยอะเกมส์ฮอลล์เกมส์ฮอลล์อีฟินเดอะมาร์เดิลของบิลเกตไร้เยอะมาร์เดิลของบิลเกตมาร์เดิลไม่นี่ก็เป็นแม่ของบิลเกตอุทิศให้มั้ยเมลิน่าเกตไร้นี่ตุลุดี้เขาบอกฮิสมาร์มมาเรียเกตมาเรียเกตอ่ะนี่ฟัน This one the Allen Library Allen Paul Allen อ h oh, That one Paul Allen ผู้ก่อตั้ง Note that h e CEO of uh, Microsoft <That S 2> right He passed away already yeah Paul oh. Allen ก็เหมือนกับบริจาคตึกให้ Marygate is where the undergraduate office อ๋อนี่ Marygate Marygate นี่คือแม่ของแม่ของ Billgate s นะครับเขาก็เหมือนกับอุทิศตึกนี้ให้ก็เป็นออฟฟิศสำหรับ undergraduate นะครับ Marygate undergraduate A W A. is it where you go? You need some help with academic children. Ah, you need academic and career children. And then this one is the library, right? Yeah, this one we go to the hub. Ah, okay. We go to the hub. Why don't we go to the fountain first, maybe? Huh? Go to the fountain? Fountain over there. Yeah, let's go to the fountain. I think we've people got confused now. Yeah. Don't be too excited, don't อับทู้ไหแบรเซิโอดิบลัวมาเราเหี้ยอะไรชุ่มหม้อ่าชุ่มหม้อวัสดี้จะกิฟต์อยู่ที่เดย์กิฟต์กัคอฟฟี่มัฟเราตัวย่อชุดเรียนประวัติอดีตวินดูอาร์โนลอันนี้ก็เป็นแผนที่ของหมายไลน์แล้วก็ใหญ่นะครับหมายไลน์ก็มีตึกแยะเลยก็มีหลายอ <Here. S 2> พาร์ทเมนต์มากเราอยู่ที่ดรัมเฮลเลอร์ฟอลเนเราจะไปดรัมเฮลเลอร์ฟอลเทนอยู่ตรงกลางนะอ่าแล้วเดี๋ยวเรากลับไปที่คอดเบเทอร์นะตอนนี้ <c oughs> อันนี้ก็ได้เป็นเด็ก the new student right coming อันนี้ได้เป็นเด็กที่ <c oughs> รับใหม่ปีนี้ <c oughs> เขาก็จะมาพาเดินดูแคมปัสกันมี campus tour c <oughs> เป็นคนที่จะสมัครมหาลัยนะแดนดีก็มา campus tour ใช่ไหม <c oughs> ใช่ครับก่ <c oughs> อนที่จะสมัครเขาก็มา <c oughs> ดูแคมปัสก่อน ครเนียร์วิสตาที่ขึ้นสิ้นเาเรเนียรเรเนียรวิสต้าก็จะเป็นแกนที่ตรงไปถ้าเกิดอากาศดีจะเห็นภูเขาเรเนียอยู่ข้างหน้าสวยงามมากอันนี้ก็เป็นน้ําพุใหญ่นะครับอกลางมหาวิทยาลายัยนะแล้วเดี๋ยวเราจะไปเดินดูคอร์ดกันคอร์ดก็เป็นคือมหาวิทยาลัยอเมริกาเก่าๆก็จะมีคอร์ดก็เหมือนกับเป็นที่สนามลานลานกลางมหาวิทยาลายัยแล้วก็มีตึกล้อมอยู่นะครับ สวยนะที่แล้วอยู่อาชิงตันที่ผมก็มาตั้งแต่สมัยเรียนเพราะว่าคุณหมอสันชัยเข้ามามาฝึกที่นี่ฝึกที่โรงเรียนแพทย์ที่นี่อยู่อาชิงตัน oh, s <S แต่เขาอยู่ฮาร์เบอร์วิวนะครับ s <S อันนี้สวยนะตรงนี้ก็เป็นแบบ s <S นำ้ำพุแต่วียวอีีลมแรงเริ่มมีฝนตกไปปลอยครับ yeah, yeah. อากาศดีตันที้ยูโกัวเฮสตัววีแคนซีอยู่โอเค what is that building that's a computer building right yeah, computer. ฉันนั้นเป็นคอมพิวเต e ร์เอนจิเนียร์อินวิศวะคอมพิวเตอร์ครับถ้าพวกเราที่ใครจะเรียนคอมพิวเตอร์ก็มาเรียนตึกนี้นะก็ถือว่าดังเพราะว่าเป็นตึกที่ n g i n e e r i n g building study here ไรไม่สันดี building study here right ไปทฤษฎีจด i s i ฎ astronomy building astronomy astronomy อ๋อตอนนี้เป็นช่วงช่วงสปริงนะครับก็ดอกไม้สวยนะฮะเดี๋ยวจะเข้าแต่เมื่อต้นไม้สวยทั้งหลายลายเลยครับสวยงามมากแล้วก็อากาศดีครับ ก็เป็นนี่นะเด่นดอกกุหลาบมั้งรถเดินนะครับตึกเก่าและหม้ลายก็ก็แล้วมองไปริบๆนู่นก็ออกไปถ้าเดินตรงไปก็จะเป็นสเตเดียมเป็นสถานีรถไฟนะครับเดี๋ยวเรือไปที่ขว่าไหมจะดี Can we go to the quad from here? Can we go to the quad from here? Yeah. No, no, we can. We have to go back. Go back นะ Okay. Oh, look at the flower สวยมาก ก็ดีนะถ้าเมืองเ่ายต้นไม้ย่างนี้ก็ดีนะนักมาเชื้อปลูกต้นไม้ครับให้ได้ล้านต้นนะก็จะได้แบบให้เขียวๆอากาศดีนะครับที่นี่กินแล้วก็ไม่บังคับใส่หน้ากากนะทุกคนก็ถอดหน้ากากได้ก็เป็นแล้วแต่ใครอยากใส่ก็ใส่ไม่อยากใส่ก็ไม่ต้องใส่นะครับอัานึนี้เทมีอันนี้ตึกอะไรบริติสต์บิว่ออเมริกาเฮอล์โอ้บิ๊กฮอล์เนะ From that, from the one we saw, right? Yeah. Hey, let's go to the uh, uh, yeah. <laughs> court. Hi, everyone. Hi, everyone. Hi, How are you? How was your day? Just early morning have in a, Bangkok. Everybody have a good night's sleep. Yeah, I think I think maybe they're not sleeping yet. Yeah. Eat up. Have a good breakfast, okay, everyone. Rest up. A, rest up early. Cap. อันนี้ก็ถือเป็นแอดมินให้ลูกชายหน่อยนะอันนี้เห็นไหมที่ข้างหลังเขาที่เขาติดเป็นเครื่องัอนทนี่มี a o m ่เขาเกรนแพร์นี่ก็คือสิ่งที่เขาติดไว้ช่วยฟังฮะเป็นแม่เหล็กติดอยู่เห็นข้างหลังนะก็ใส่ไปข้างเดียวข้างซ้ายนะครับข้างขวาก็ยังไม่ได้ผ่าเผื่ออนาคตมีเทคโนโลยีใหม่ก็จะได้ใส่ก็ได้ยินข้างเดียวก็จะเป็นได้ยินแบบไม่มีไม่ได้ไม่รู้ทิศทางเท่าไหร่ โอเคถย้อมผมก็สีทองไงเออเอาไม่เป็นไรโตแล้วอันนี้ก็เป็น presidential hall ใช่ไหมแันดี presidential office presidential office ห้องสมุดที่นี่สวยนะห้องสมุดแท้รีพอตเตอร์ผมก็มานั่งอ่านหนังสือตอนบางทีมาส่งแันดีก็อ่านหนังสือก็ เงียบดีครับข้างในแล้วมีอีกสตาร์บัคข้างในสตาร์บัคที่นี่ก็ถือว่าสําคัญเพราะว่าเดียเตเอร์เป็นจุดเริ่มต้นของสตาร์บัคนะฮเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามีโอกาสจะพาไปเที่ยวไพเพลสกันนะครับตลาดไพเพลสก็เป็นตลาดดังที่นี่นี่ก็ไม่มีอะไรนี่อันนี้สบายๆนะครับถือว่ามาพาพาเราเที่ยวเล่นไม่ได้เกี่ยวกับงานกอสมนะครับแล้วก็จะรีบกลับไปนะฮะเห็นมีพวกเราบางคนกขบ่นว่าลางานมาทำไม ก็ภารกิจจําเป็นครับต้องทําหน้าที่ครับเดี๋ยวจะกลับไปทํางานให้ครบถ้วนนะที่ลาไปนะครับรดเฉยสวัสดีครับมางานใครครับพี่เคยอ่ะเคยไม่ไม่ด้รู้เลยว่าที่นี่มีงานเวอร์ชีนพอดีจะมาเยี่ยมพ่สต์แฟมิลี่กันอ๋อยินดีเลยครับแล้วก็เคยครับมาเที่ยวบางไทยอ่ะครับมาเที่ยวจากเมงไทยอ่ะครับมาส่งลูกเรียนที่นิวยอร์กอ๋อแล้วแวะไปนี่แล้วก็ พอดีเจอพี่คนไทยที่ผมกำลังไลฟ์สดอยู่ไลฟ์สดได้ไหมเนี่ยไม่าเท่าไหร่ได้ใช่ไหมครับได้มาอยู่กี่วันแล้วเนี่ยอยู่แค่เดือนแค่เม่อวานครับดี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 ครับ ไอ้นัอโหโหอินไลฟ์คือเฮ้ยขออนุญาตไลฟ์สดนะครับเออเจอคนไทยจบ้ยเฮไม่เจอเมื่อวานไม่เจอไม่เจอไม่เจอจะบนเครื่องหลายก่อนคราวนี้นะนี่จบแล้วดีใจด้วยนะนี่ไลฟ์สดอยู่นะไม่เป็นไรขออนุญาตกฏกฎหมายใหม่ก็ต้องขออนุญาตก่อนอันนี้พี่หมอฟันมาสวัสดีครับพี่มาเรียนกี่ปีแล้วเนี่ยยี่สิบปีที่แล้วเอาแล้วครับแล้วก็ เสี่ยอากาศไปเที่ยวแล้วลูกส่งมาเรียนนะฮะที่ไหน N Y U อโอ้เก่งนะครับเก่งครับยินดีครับอ๋อครับอีกเขาไม่ได้แคลนไม่แคลนเโอเคเดี๋ยวเย็นนี้ไปเปล่าไปครับโอเคเดี๋ยวเจอกันนะเรียบร้อยนะครับครับอยู่กี่วันครับเนี่ยออกมาได้สองอาทิตย์ครับอ๋อครับผมแล้วกลับวันไหนครับเนี่ยกลับวันที่ยี่สิบครับอ๋อยินดีครับเดินทางปลอดภัยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับยินดีด้วยเหมือนกันนะ ครับผมอันนี้ถ่ายไว้ด้วยกันอันี้ Take p i c t u โอเคโอเคโอเคยู u take อ่าดีอบอุ่นนะเจอคนไทยด้วยกันเนื้อดีฮะน่ารักอันนี้ไปแลนว You wear the gown อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวเจอวัสดีครับสสวัดีครับดีใจจังเจอคนไทยอบอุ่นนะน่ารักเอออยู่นี่เจอกันก็อบอุ่นเมื่อกี้ก็มีนักเรียนไทยมา แสดงความยินดีด้วยสมาคามนักเรียนเก่าอ่อทีีอยูว่าไปคิงตต้มีสัญลักษณ์อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือมีต้นต้นเชอรี่หรือว่าต้นซากุระนะฮะท่นนี้ว่า they have a cherry t i s is artificial <S no no I mean the the sakura tree by <It is S 1> the Japan from Japan น่าจะมาจากญี่ปุ่นนะผมว่าจริงแล้วซีแอตเทิลน,น่าจะมีคนญี่ปุ่นอยู่เยอะนะแล้วก็สภา,าเขาได้ต้นเชอรี่มาเยอะมากทานนี้ Come on นี่เดินไปที่ควอดนะครับควอดก็คือเหมือนเป็นลานกลางมหาวิทยาลัยของอเมริกาหลายที่ก็จะมีควอดนี่คือควอด right? ควอดควอด yeah. History I show you the history building later guys. Okay. Quad mean what does it stand for? Quad for the liberal arts. Okay. For the liberal arts. So all the university has a quad in the middle right? Yeah, just not not all of them. Most of them. Yeah. Oh big university. Look at the dog. I saw it yeah oh nice I like this I like this building they have the iv right iv yeah vine the vine vine สวยมากครับตึกเก่ามีต้นไม้ over there history department over there took o ุกต้นไม้ทั้งหมดเนี่ยข้างหน้าที่เตี้ยๆคือต้นซากุระนะฮะที่จะมีดอกซากุระบานสะพลั่งเลย in what march april march april april and may เมษายนเมษายนเขาจะมี รอกโซล่าจะบานทั้งทั้งขวดเลยครับขวดนี้จะเห็นว่าส่วนใหญ่ก็จะมีทางเดินที่เป็นทะแยงเพราะว่าเด็กก็จะเดินระหว่างตึกอันนี้คือตึกของที่แสนดี้เรียนนะสมิธฮอลก็เป็นตึกที่ยูสตดี้ไดี้เฮ่อออรโอเคสวยน่าตึกเก่าๆเป็เก่าจริงๆนะครับแล้วก็บรรยากาศดีอันนี้คือขวดเห็นไหมว่าก็จะมีทางเดินที่ทะแยงมุมลักษณะของขวดคือจะเป็นเส้นทะแยงว่า of ้ยนี่ชุด philosophy building รู้สึกปรัชญานะทางซ้ายแล้วก็เด็กก็จะเดินแบบรัฐ music and art over there all e a l e l i b r a r t s c h o อ่าก็เป็นฝ่ายพวก liberal a r t ก็จะอยู่ในขวานี้นะครอบรอบนะครับก็เป็นได้เป็นเป็นหมายไรกับเก่าที่ต้นซากุระนะที่ถ้าเรามาช่วงพุทธศักาชพุทธศาจะสวยฮะแบบเหมือนญี่ปุ่นไปญี่ปุ่นเลยครับดอกดอกซากุระบานเต็มไปหมดเลย อันนี้ก็เป็นสปอร์ตแลก็หน้าใจว่าน่าจะเป็นงานพวกนี้นะฮะตัวก็นี่ครับหม่าบรรยากาศที่นี่ก็อะไรก็ดีฮะคือมาแล้วก็ชอบตอนแรกสนดีก็ไม่ได้คิดจะมาเรียนที่นี่หรอกได้ที่อีกที่หนึ่งนะครับแต่ว่าพอแวะมาดูมหาลัยก็ติดใจก็เลยตัดสินใจมาเรียนที่นี่นะครับก็ดีครับพวกเราก็เหลือพวกนี้อีกวันหนึ่งก็จะมีงานเย็นนี้ก็นัดทานข้าวกับน้องเรียนไทยนะครับ ที่นี่ที่ร้านไายใกล้ๆชื่อร้านอีสานโซจิตวิญญาณของอีสานเจ้าของเป็นคุณเจนนี่นะครับใช่ไหมดีโอเนอร์เจเนฟเฟอร์โพลีโพลีทานอนเนี่ยครับก็เดี๋ยวเจอนักเรียนไทยเยอะวันนี้อ่าเดี๋ยวจะเดินออกไปทางอีกฝั่งหนึ่งนะเห็นว่าต้นไม้สวยงามมากนะครับที่นี่ต้นไม้เยอะแล้วก็ลมเย็นแต่หน้าหนาวก็ตอนนี้อีสิสโนิงดิสเซ่โนเอชโนว์อินเจนนิวเออร์ก็มีหิมะบ้างนิดหน่อยนะครับลายูโกเฟอร์

พราะที่นี่เขาไม่ค่อยเป็นทางการกันนะเขามารับปริญญาบางคนยังนุ่งเก่งขาสั้นมาเลยพ่อแม่ก็สบายๆครับ I'm not wearing a cap and gown today because the ceremony said it was optional. ครับก็สุดแสนดีก็ไม่ได้ใส่ชุดเลยฮะ้าบอกให้ยังไงก็ได้สบายสบายเออเป็นแนวของอเมริกาเขานะครับ Tomorrow I wear a cap and gown so you will see me maybe. Okay. I will send some photo. Okay. นะแสนดี อ่าโอเคเธอเดินกลับวดนะไปดูบรรยากาศหมายอะไรดีกันน i ่ i ื the i ม in Jackson School International Studies uh, Jackson School โอเค Jackson School International Relations Political uh, Science Building Political Science แล้วศาสตร์โอ้ตึกเก่า very old building ทีนี้ everybody is old everything อ่าโอ้ดูต้นไม้สวยมากอ่ะโอเคนี่ Wow, Be beautiful. You go first. Wait, no, you go first. I have to. Why? Just... I just, I just get back our commentary. Don't... Okay, so you, uh, I go first. Okay. okay. Wow, well, there are 20,000 people watching it now. Wow, come out So early, guys. So early, people. Did I say something? ที่เช้ากลับแล้วว้า so early everybody I hope you good e o r g e Henry M Jackson Henry yeah know him he's a U.S. senator ah t h o m p s o n Hall from Washington State ah t h o m p s o n Hall คืออันนี้มันคือรัฐวอชิงตันนะไม่ใช่วอชิงตันดี D.C. นะเพราะรัฐวอชิงตันนี่อยู่ทางตะวันตะวันตกเหนือวอชิงตันดีซีมันเป็นดิสริกโคลัมเบียมันอยู่ทางตะวันออกเมืองหลวงนะฮะ ไม่ใช่เป็นก้อนที่้แต่ hub h ับอเมริกาเนี่ยมันก็แปลกดีแต่ละรัฐเนี่ยมันจะม,มีเมืองแต่ว่าไอ้เมืองใหญ่ไม่ใช่เมืองหลวงนะฮะอย่างอย่างที่รัฐวอชิงตันเนี่ยเราอยู่ที่ซีแอตเทิลก็เป็นเมืองเศรษฐกิจแต่เมืองหลวงเนี่ยมันคือวอชเทอร์แคปิตอลซิตี้ของวอชิงตันแคปิตอลซิตี้ครับวอชิงตันอย่าโอเลนพียครับโอลิมเปียก็อยู่ทางใต้ลงไปนะครับ okay. อันนี้ก็เป็นตึกดิสเชอฮับไรท์ฮับ hub ของกิจกรรมเด็ก นี very high tech. ่จะเป็นไฮเทคไฮเทคก็เป็นที่แบบเหมือนอะไรนะเป็นศูนย์นักศึกษาที่แบบมานั่งกิจกรรมนะเปิด24 hours สวยเด็ก24 hours เหรีเด็กมานั่งทำเป็น co-working space มีร้านกาแฟมีกาแฟ socializing chatting drinking coffee dating dating too yeah date did you you เด็กดูเด no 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 ฉันจัะมายุ่นนะครับฉันจัะมายุ่นครับไม่ยุ่งอันนี้ you have a girlfriend yet no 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 bad joke bad joke very okay. hey, funny okay hey, very funny this yeah, way ขบผมั่ผมโอเคทีนี้จะมีชุดรับได e ดีสโอเค t ุกค t h บโอเคทุกคนโอเคครับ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 โ o เคครับโอเคครับโอเคครับคครับคครับโอเคครับ Good, good morning, I don't know. Good morning. Good morning. Ohio, ohio go saimas. Okay.